เพราะฉะนั้น critical thinking หรือวิจารณญาณข้อแรกเลยอันดับแรกที่ต้องดูคือ who ใครเป็นคนพูดหรือใครเป็นคนให้ข้อมูลนั้นจาก
Who ใครพูด
who แล้ว
ก็คือ what
what คืออะไร
เขาพูดอะไร สิ่งที่เขาพูดออกมานั้นเนี่ยนะคะ มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ว่า มีเครื่องสำอางที่กินแล้วขาว กินแล้วสวย กินแล้วผอม มันถูกต้องไหม มันจริงไหม มันใช่ไหมนะคะ
อืม
วิธีตรวจสอบที่ง่ายที่สุดคือ ถ้ามันมากับอินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็ตรวจสอบด้วยอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความมานะพยายามในการ
ค้นคว้านิดนึง
ค้นคว้านิดนึงเพราะว่าสมมุติว่าเราใช้
ครับ
Google พอเราใส่คำหนึ่งคำเข้าไป เขาก็จะบอกว่าตอนนี้มีใครพูดถึงเรื่องนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตบ้าง
ครับ
ผลการค้นหามันอาจจะมี เป็นพันหรือเป็นหมื่นผลการค้นหา
ครับ
ก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ เฉพาะผลการค้นหาแรก ๆ ที่พบ
อืม
อย่าง
ทำไมล่ะครับ
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ การเผยแพร่ข้อมูลเนี่ย มันง่ายมากเลย กดปุ่มหนึ่งก็จะเป็นการดูดข้อมูลนั้นไว้ กดอีกปุ่มหนึ่งก็ปล่อยข้อมูลนั้นต่อออกไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเจอว่าข้อมูลซ้ำๆนะคะ ก็จะถูกเผยแพร่ไปใน เว็บต่างๆ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนกันแน่เนี่ยนะคะ
เป็นคนเขียน ประโยคเดียวกัน
ประโยคเดียวกันข้อความเดียวกันสะกดผิดที่เดียวกัน
อืม
เจอซ้ำๆนะคะ เป็นสิบสิบเว็บเลย
แสดงว่ามีการคัดลอกกันมา
ต้องมีการคัดลอกกันเกิดขึ้นแน่ๆ
ครับ
ทีนี้เว็บเหล่านี้เนี่ย โดยมากมันก็จะขึ้นมาเป็น ถ้ามันซ้ำๆกันเยอะๆ มีคนเข้าไปดูบ่อยๆ
ครับ ครับ
ก็จะขึ้นมาเป็นเว็บแรก
ที่ได้จากการสืบหาโดย Google ใช่ไหมครับค้นหา
ๆใช่ค่ะ เวลาที่เราค้นหา
ครับซึ่งมันก็น่าจะง่ายในการที่จะสืบหาข้อมูลนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราสงสัยว่าสรรพคุณของยาตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูสืบค้นในฐานข้อมูลหลายๆอย่างนอกจากที่จะตามเว็บเพจต่างๆที่คนเขียนกันเองมันก็จะมีของสถาบันต่างๆของสถาบันการศึกษาของสถาบันวิจัยที่อาจจะพูดถึงยาตัวนี้ของสารเคมีตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นสารเคมีที่ทำให้ผอมหรือว่าทำให้ขาวนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะตรวจทานหรือว่าสอบทานข้อมูลเหล่านั้นได้จากฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
จะกลับไปที่ว่าใครพูด
ใช่
เพราะว่าพอเราต้องเชื่อมโยงกันนิดนึงว่าถ้าเป็นเรื่องยาต้องไปเช็คที่เว็บไหนหรือว่าต้องเช็คข้อมูลจากใคร
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมคะ หรือว่าพอเป็นเรื่องของ ศาสนา
ครับ
นะคะ พระไตรปิฎกเอ๊ะ ถูกต้องไหมข้อความนี้ที่ยกมาจะต้องย้อนกลับไปเช็คที่เว็บไหน
อืม อืมครับ
นะคะ จะไปเช็คในเว็บที่เป็นข่าวบันเทิง
ก็คงใช่
ก็คงจะไม่ใช่ก็คงจะต้องย้อนกลับไปเช็คในเว็บไซต์ของ ทางด้านพุทธศาสนาโดยตรงนะคะ
ครับ
น่าจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ เราพูดถึงใครไปแล้ว
ค่ะ
เราพูดถึงอะไรไปแล้ว
อะไรไปแล้ว
ครับตัวที่สาม
ค่ะ พูดที่ไหน
ที่ไหน
พูดที่ไหน
ยังไงครับที่ไหน